ผู้ชมว่าความเงียบมันดีไหมเวลาที่ใครทำไม่ดีกับท่านแล้วท่านเงียบเนี่ย บางครั้งเนี่ยคนที่มองเราอ่ะเขาจะมองว่าเราไม่สู้คนแล้วเขาอาจจะรังแกเราอะไรก็แล้วแต่แต่ผมจะบอกว่าความเงียบเนี่ยมันดีนะบางครั้งเนี่ยเราคิดจะตอบโต้นั่นตอบโต้นี่พอเรามาเรียนศึกษาเรื่องของอิสลามนะฮะเราจึงรู้ว่าอยู่เฉยๆเงียบดีที่สุดเพราะท่านนบีบอกว่าถ้าเราสามารถยกเว้นการโต้เถียงแม้ว่าเราจะเป็นฝ่ายถูกอัลลอฮ์เนี่ยจะเตรียมบ้านไว้ในพื้นที่ในสวรรค์ให้กับเราเจอคนยุแย่ให้เราโกรธเราไม่โกรธเราซอบัตเราอดทนบางครั้งผมก็คิดนะจริงๆเนี่ยแนวทางของการใช้ชีวิตด้วยการเป็นคนดีแค่เงียบแล้วก็นิ่งๆแล้วก็อดทนแค่นั้นจริงๆเหรอคุณผู้ชมลองฟังดูว่ามันจริงไหมบางคนดูถูกเราแต่เรารู้ว่าเราไม่ได้เป็นอย่างที่เขาดูถูกเนี่ยการที่เราเงียบเนี่ยนั่นคือความมั่นใจในความช่วยเหลือของอัลลอฮ์การแสดงออกของคนที่มั่นใจในความช่วยเหลือของอัลลอฮ์เนี่ยเวลาที่เขารู้สึกว่าสิ่งที่เป็นคำดูถูกเนี่ยไม่สามารถกระทบอะไรเขาได้เนี่ยเขามีความมั่นใจในการช่วยเหลือของอัลลอฮ์แล้วเขาเชื่อมั่นว่าเดี๋ยวเขาก็ผ่านไปได้เขาไม่แสดงออกอย่างอื่นเขาจะเงียบเวลาเจอคนดูถูกเขาจะเงียบเวลาโกรธการเงียบแสดงออกถึงคนคนนั้นเนี่ยมีพลังอีหม่านสูงมากคนที่มีพลังอีหม่านสูงๆตอนโกรธเนี่ยเขาจะเงียบเหมือนกับบางทีสามีภรรยาเนี่ยพอเริ่มโมโหเริ่มจะพูดจาถึงกันไม่ดีต่างฝ่ายต่างเงียบไว้ก่อนเพื่อที่จะคุมอารมณ์ตัวเองนั่นแหละแปลว่าในจิตใจของสามีและภรรยาเริ่มมีพลังแห่งความศรัทธาต่ออัลลอฮ์ไม่ยอมคุยกันตอนที่โกรธการที่เราพูดอะไรสักอย่างหนึ่งตอนที่เราโกรธตอนที่เราตัดสินใจอะไรสักอย่างหนึ่งตอนที่เราโกรธคุณผู้ชมเชื่อเถอะการตัดสินใจของเราเนี่ยในตอนโกรธเนี่ยมันเป็นการตัดสินใจที่บกพร่องมันขาดสติผมจึงบอกกับคุณผู้ชมในหลายครั้งในรายการว่าถ้าตอนที่ท่านโกรธอย่าตัดสินใจอะไรอิสลามสอนยังไงตอนโกรธ อิสลามสอนว่าตอนโกรธเนี่ยให้กล่าวอาอูซุบิลลาฮิมินัชชัยฏอนิรอญีมโกรธต้องไล่ชัยฏอนก่อนชัยฏอนมันมาจากไฟตัวร้อนไม่ผิดปกติแต่รู้ตัวแล้วเนี่ยกล่าวไล่ชัยฏอนไปก่อนอาอูซุบิลลาฮิมินัชชัยฏอนิรอญีมแปลว่ายังเงียบอยู่ถูกไหมฮะเราไล่ชัยฏอนเนี่ยแต่เราไม่ได้ไปว่าไปด่าไปตอบโต้หลังจากนั้นทำยังไงต่อไล่ชัยฏอนเสร็จอิสลามสอนให้ไปอาบน้ำละหมาดแท้จริงชัยฏอนมาจากไฟการอาบน้ำละหมาดคือการใช้น้ำเนี่ยดับไฟอาบน้ำละหมาดเสร็จแล้วทำยังไงต่อถ้ายังไม่หายยืนอยู่แล้วยังโกรธให้นั่งลง นั่งแล้วยังไม่ไหวนอนเลยคุณผู้ชมที่ผมเล่าให้ฟังนี่นะที่อัลลอฮ์ดำรัสบอกที่ท่านนบีแนะนำเนี่ยนะฮะผมเคยทำมาแล้วโกรธมากเลยเมื่อปกติโกรธแล้วผมจะแบบปั้งเลยตัดสินใจเลยตัดเป็นตัดขาดเป็นขาดกับเพื่อนก็ดีกับใครก็ดีถ้ามันโกรธอยู่อะตัดได้เลยครับบางทีใช้คำพูดที่แบบแรงๆเลยอะไรเงี้ยมันไม่ work มานั่งเสียใจทีหลังเอาใหม่ ถ้าโกรธอยู่ไม่ตัดสินใจไม่คิดอะไรเลยกล่าวอาอูซุบิลลาฮิมินัชชัยฏอนิรอญีมไปอาบน้ำละหมาดยืนอยู่ก็นั่งลง นั่งลงแล้วยังรู้สึกยังคุกรุ่นอยู่นอนเลย หลับไปเลยก็ได้นอนไปเลยก็ได้อิสลามสอนให้ทำแบบนี้ครับดังนั้นจะพูดเมื่อไหร่ก็ต้องให้รู้ว่าคำพูดนั้นเนี่ยต้องดีกว่าการเงียบบางครั้งการทำความดีคือการไม่แสดงอะไรเลยแล้วคุณผู้ชมไม่ต้องไปงงนะว่าแค่นี้เหรอ แค่นี้ครับไม่ต้องตอบโต้จริงๆ